ครับมาดูต่อที่โต๊ะทำงานกันนะครับ อันนี้ก็เป็นโช้คของ Lead นะฮะหนึ่งสองห้านะครับ ลูกค้ามาแก้สิ่งที่ถอดออกก็คือวาล์วแต่งนะครับ <coughs> ขออนุญาตไม่ถ่ายนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากจะไปดิสเครดิตอะไรใครนะครับ ลูกค้ามาแก้ไขเพราะว่าไม่ชอบนะฮะไม่ชอบก็ถอดออกนะครับใครชอบก็ซื้อใส่นะครับแค่นั้นเอง แต่สิ่งที่ มันไม่ได้จริงๆเลยนะฮะที่ผมจะพามาดูเนี่ยคือสปริง สปริงที่เอามาขายเอามาทำขายกันเนี่ยผมว่า มันมันไม่ได้มาตรฐานนะครับ ใส่แล้ว ใส่แล้วมันมันอันตรายนะครับเราก็ต้องมาเตือนกันนะครับ ขออนุญาตไม่เปิดเผยที่มานะครับ ว่าเป็นของใครอะไรนะครับ ผมจะมาทำให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะว่ามันมันมันไม่กลม มันแกว่งเห็นไหมฮะ เนี่ยสปริงมันแกว่ง คือมันคดนะครับเห็นไหมฮะว่ามันคดมันอันตรายนะครับ เนี่ย สปริงที่ได้มาตรฐานนะครับ เราต้องผลิตจาก เหล็ก เหล็กเส้นที่ได้มาตรฐานมีค่าความแข็งแรงนะครับ รถเวฟรถอะไรนะใช้กันมาเป็นสิบสิบปียังไม่คดขนาดนี้เลยนะฮะ นี่น้องเพิ่งติดตั้งมาไม่นานนะครับเนี่ยดูสิคดขนาดนี้นะครับ อย่าใส่นะครับเปลืองตังค์นะครับนอกจากเปลืองตังค์แล้ว มันยังอันตรายต่อชีวิตเราอีก นี่ครับนี่คือสปริงเดิมนะครับ ลวดนะครับมาตรฐานนะครับ ใช้งานได้ยาวนานแล้วก็ที่สำคัญคือ เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อของที่มัน มันเป็น อะไรที่มันแปลกปลอมที่มันจะมาทำอันตรายเรานะครับ แล้วก็ เราจะมา setting นะครับด้วยน้ำมันโช้คของ Öhlins นะครับ ก็จะมี <coughs> ความนุ่มนวลที่แบบเห็นผลชัดเจนนะครับ อายุการใช้งานยาวนานนะครับ โอเคลงมือทำงานกันเดี๋ยวเช็ดโต๊ะก่อนเลอะมาก